สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาพร้อมกับการรีวิว Oura Ring นะคะ สิ่งนี้คือจริงๆมีจะทำรีวิวอยู่แล้ว เพราะว่าใส่มาครบรอบปีหนึ่งแล้ว ก็เลยอยากจะมารีวิวว่า 1 ปีที่ผ่านมาการมี Oura Ring มันช่วยอะไรเราบ้างไหมนะ และพอดีว่ามีท่านผู้ชมที่น่ารักใน TikTok ของเราอะค่ะ มาถามว่าจริงๆ Oura Ring กับ Whoop มันต่างกันยังไง แล้วก็มันดีกว่ากัน หรืออันไหนยังไงดี วันนี้ก็เลยถือโอกาสโอเค จะมาเล่าให้ฟังเลยละกันว่า Oura Ring จากผู้ใช้จริงใส่แล้ว 1 ปี เป็นยังไงบ้าง ชอบไหม Oura Ring แหวนสิ่งนี้เริ่มจากว่าได้มายังไงก่อนละกัน คือตอนแรกอะค่ะ ได้ยินได้ฟังพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่แบบใส่ใจเรื่องสุขภาพของเมืองนอกอะเขาพูดถึงแหวนอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือยี่ห้ออะไร เราก็เลยไปแบบลอง search ดูว่า เอ้ย มันคือแหวนอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ซอใส่ Apple Watch แล้วรู้สึกว่ามันแบบมัน invade ชีวิตประจำวันมาก เพราะว่ามันมี notification มันรู้สึกว่ามันรบกวนการใช้ชีวิต ก็เลยกลับมาใส่นาฬิกาแบบปกติ
โอเค เราไม่ใส่ Apple Watch ในชีวิตประจำวันแล้ว เราเอามาใส่เฉพาะตอนออกกำลังกายก็แล้วกัน เพราะว่าอยากจะ track อะไรหลาย ๆ อย่างเวลาออกกำลังกาย เพราะเป็นคนออกกำลังกายเยอะ ออกกำลังกายทุกวัน ก็ยังอยากรู้ว่า performance ตัวเองเป็นยังไง ก็เป็นกลายเป็นว่าเอาไปทำงานใส่นาฬิกานี้ แล้วก็เวลาที่ออกกำลังกายก็จะใส่ Apple Watch นะคะ แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ของเมืองนอก เขาพูด เขายังไม่ได้พูดด้วยซ้ำ เขาใส่อีแหวนเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคือแหวนอะไรอะ มันดูไม่ใช่แหวนแบบปกติ มันดูไม่ใช่แหวนสวยงาม เราก็เลยไปลอง search ดูนะ ก็เลยเจอว่ามันคือ Oura Ring ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีขายในไทย ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่มีนะ แต่ว่าซอเคยเห็นยี่ห้ออื่นๆ อย่างเช่นแบบ Ultrahuman อะไรเงี้ย ที่มีขายในไทยค่ะ จนกระทั่งปีที่แล้ว plan ไปเที่ยวที่อังกฤษ แล้วก็ไปเดินเล่นๆดูอะ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ คือตอนนั้นลืมไปแล้วว่าจะอยากจะได้แหวนวงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปในโซนที่เป็นแบบเทคโนโลยี เพราะว่าคุณเตอร์เขาอยากจะไปดู gadget แล้วก็บังเอิญไปเดินไปเจอแหวนวงนี้ แล้วก็บอกพีเตอร์ว่า เอ้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ตามหา สิ่งที่อยากได้ ตอนนั้นคุณเตอร์ก็เลยคะยั้นคะยอให้ซื้อมานะคะ ซึ่งตอนนั้นอะบอกตรงๆมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็น Oura Ring Gen 3 ที่ว่ามันดูสวยกว่านี้ เรียบกว่านี้ แล้วก็เล็กกว่านี้อะ แต่เราเลือกอันนี้เพราะว่ามันถูก <laughs> แต่อันนี้มันจะมีแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะ เดี๋ยวซอ insert design ให้ เราก็เลยเลือกลองอันนี้ เพราะเรารู้สึกว่า เออ ก็ลองแบบ แม่งเป็นวงแรกเนาะ ลองอะไรที่มันถูกๆก่อนละกัน เผื่อว่าเราไม่ชอบเราจะได้ไม่เสียดายมากนะ พอซื้อที่นู่นก็เหอะก็ใส่ที่นู่นเลย พอใส่เสร็จแล้วก็แบบ เฮ้ย มันมีความโรคจิตในแบบที่ดิฉันชอบก็คือสามารถเปิดแอปแล้วก็ track ได้ว่า ตอนนี้ heart rate เป็นยังไง ตอนนี้นอนเป็นยังไง ดีไหม recovery เป็นยังไง แบบทุกอย่าง step เขาอะไรพวกเนี้ยมันมีหมดเลย จริงๆ มันก็มีคล้ายๆ Apple Watch แหละ แต่เรารู้สึกว่าแบบใส่แล้วเราก็สามารถลืมมันไปได้เลย เพราะมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ accessory เฉยๆ ยาวไหมที่มาการได้แหวนอันนี้ โอเค นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซอใส่แหวน OURA Ring หรือแหวนที่สามารถ track performance ได้
แต่ก่อนที่จะไปถึงรีวิวว่า เอ้ย เราใช้มา 1 ปีแล้วเป็นยังไง ก็อยากมาเล่าให้ฟังถึงแบรนด์นี้นิดนึงละกันค่ะ เผื่อว่าใครอยากรู้ว่ามันเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร หรือว่า philosophy ในการทำอะไรเขาเป็นยังไงเนาะ ก็ไปหาข้อมูลมาว่าจริงๆ OURA Ring อะค่ะ เขาเริ่ม develop อะตั้งแต่ปีประมาณ 2013 คือเขาอะมองว่าในตลาดตอนนั้นนะคะ มันยังไม่มีแบรนด์หรือยังไม่มีคนไหนที่มาทำแหวนหรือนาฬิกาที่วัดเรื่องการนอนและการ recover แบบจริงๆ ส่วนมากณตอนนั้นอะมันก็จะเป็นพวกนาฬิกาที่วัด performance ซะเป็นส่วนใหญ่ มันไม่มีใครที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องการนอนแล้วก็การ recover ว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายไปเท่านี้แล้วอะเรา recover เป็นยังไง แล้วก็นอนเป็นยังไงเนาะเขาก็เลยมองว่าตรงนี้มันยังมีช่องโหว่ของตลาดที่เขาสามารถจะแบบดีไซน์สิ่งนี้มาได้ เขาก็เลยเริ่ม dev อีแหวนวงเนี้ย
สร้าง prototype มานะคะ แล้วก็มา launching ในปี 2015 ซึ่งเขาก็ไป launch ใน Kickstarter เนาะแล้วก็ได้แบบออเดอร์ถล่มทลายประมาณ 615,000 US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งภายในแค่ 15 ชั่วโมงเอง
ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างประสบความสำเร็จในการ launch ตัว prototype ตัวแรกเนาะ แล้วก็จริงๆ ตัวแหวนตัวเนี้ยค่ะ ตอนที่เขา launch ออกมา Stanford Research Institute เนาะเขาก็ออกมาเหมือนแบบให้ validate อะ validate ภาษาไทยว่าอะไรอะเออ validate เหมือนออกมายืนยันอะว่าไอแหวนวงเนี้ยมันช่วยเรื่องการ track sleep accuracy อะได้สูงมาก มากที่สุดในตลาดตอนนั้นเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็น back story นิดนึงเนาะ เอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครอยากรู้ว่า เขาเป็นแบรนด์สัญชาติไหน อีแหวนนี่มันมาจากที่ใด ใครเป็นคนคิดมันขึ้นมานะคะ
ก็ประมาณนี้เนาะเป็นแหวนที่เป็นแบรนด์จากประเทศฟินแลนด์ค่ะ part ที่ 2 ก็คือ part ที่ซออยากจะมารีวิวแบบที่คนใช้จริงรู้สึกละกัน ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนละกัน คือตอนที่ซื้ออะอย่างที่บอกว่าอีกรุ่นหนึ่งอะที่มันเรียบๆอะที่มันแพงกว่านะ มันสวยกว่าเว้ย แต่ว่ามันแพง <laughs> เราก็เลยซื้ออันนี้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะเขามีออก Gen 4 ออกมาแล้วเนาะของซอเป็น Gen 3
Gen 3เนี่ย สำหรับซอซอมองว่ามันใหญ่ มันใหญ่นิดนึง มันดูแบบเป็นแหวนที่ใหญ่มากสำหรับยิ่งคนมือเล็กหรือนิ้วเล็กเนี่ยจะรู้สึกว่าแหวนมันใหญ่มาก ซึ่ง Gen 4อะค่ะเขาจะทำให้เล็กลง บางลง แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานขึ้นด้วยนะ ดีไซน์ที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเลยซอว่า Gen 4 สวยกว่า แต่ก็แบบเพิ่งซื้อมาปีเดียวเองอะจะถอยมาอีกแล้วเหรอ มันก็แพงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็เลยทนทนใช้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆ มันไม่ได้ต่างกันมาก Gen 3 ข้างนอกเป็นไทเทเนียม แต่ว่าด้านในของเขาอะค่ะจะเป็นอีพ็อกซี่แต่ว่าของ Gen 4อะข้างนอกอะจะเป็นไทเทเนียม แล้วก็ข้างในก็เป็นไทเทเนียมเหมือนที่มันต่างกันนะ แต่ว่ารูปร่าง Gen 4 สวยกว่ามาก มาก ๆ เลย ถ้าใครจะซื้อนะคะ แนะนำให้ไปที่ Gen 4 เลยไม่ต้องมาที่ Gen 3 นะคะฮาร์ดแวร์ไปแล้ว ก็อยากมาพูดเรื่องซอฟต์แวร์บ้าง
สำหรับ OURA Ring หน้าตาเขาจะดูง่าย แล้วก็clean clean clear มี 3 หมวดให้ดูแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะเนาะอันแรกก็จะเป็น sleep อันที่ 2 ก็จะเป็น readiness หรือว่าวันนั้นคุณพร้อมใช้ชีวิตมากน้อยขนาดไหน มันก็จะเป็น scoring นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น activity Sleep บอกอะไรบ้าง ก็บอกทุกอย่างเลยนะ แอบเปิดไปด้วยแอบเปิดดูไปด้วยได้ปะมาอันที่หมวดแรกก่อนละกัน Sleep Sleep เขาบอกอะไรบ้าง เมื่อคืนฉันเป็น Sleep Champion <laughs> ได้ 89 สกอร์นะคะ มงลงด้วย ใน Sleep เขาก็จะบอกว่าresting heart rate เราเป็นประมาณไหน HRV หรือว่า heart rate variability เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ body temperature อุณหภูมิของร่างกายเราเป็นยังไง แล้วก็ respiratory rate นะหรือว่าอัตราการหายใจของเราเป็นแบบไหน
ของ OURA Ring อะดูได้ง่ายกว่าของ Whoop แล้วก็มันแบ่งแบบง่ายๆ ให้แล้วก็ค่อนข้าง accurate มากจริง ๆ มันจะบอกว่าเออเราตื่นช่วงไหน ตื่นเป็นระยะเวลากี่นาที แล้วก็ขยับตัวบ่อยไหมอะไรเงี้ยซอรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยของ Oura ทำได้ดีกว่า Whoop เพราะซอใส่ทั้งสองอย่างนอน แล้วรู้สึกว่าแหวนอะมัน track การนอนได้ดีกว่า Whoop
HRV เป็นสิ่งเดียวที่ค่อนข้างจะ diff กันมากระหว่าง Whoop กับ OURA Ring เนาะซึ่งจริงๆซอว่าบอกไม่ได้ว่าจริงๆอันไหนมัน accurate กว่ากัน เพราะว่าก็ใส่แค่ 2 อันนี้ เดี๋ยวอาจจะลองแบบใส่ Apple Watch อีกอันหนึ่งแล้วก็นอนแม่งไปเลย 3 อัน แล้วจะได้รู้ว่าจริงๆ 3 อันเนี้ยใคร accurate ที่สุด หรือว่ามันใกล้เคียงกับอันไหน เพราะว่า HRV ของซอเนี่ยบางที ไม่ใช่บางทีส่วนมากเลยอะ Whoop อะจะมี HRV ที่สูงสูงกว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าHRV ซอแบบ 50-60 บางวันเนี่ยของ OURA Ring อะจะต่ำกว่าเสมอ 20 หรือว่าต่ำกว่า 10 หรือว่าบางทีต่ำกว่า 30 เนี่ย คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อย accurate เท่าไหร่ คือมันไม่น่าจะต่ำขนาดนั้นในความรู้สึกเราอะนะ
ก็เลยรู้สึกว่า เออ ตรงเนี้ยแหละที่มันดูไม่ค่อย accurate เท่าไหร่สำหรับ การวัด HRV นะ แต่ถ้าพูดถึงในหลักแล้วอะซอก็คิดว่าใส่ที่ข้อมืออะมันน่าจะ accurate กว่าการใส่ที่นิ้วอยู่แล้ว เพราะว่ามันตรงนี้แบบเส้นเลือดมันน่าจะแบบใหญ่กว่าอัตราการเต้นหัวใจอะไรเงี้ยมันน่าจะจับได้ดีกว่า เพราะว่าเวลาหมอเขาวัดเขาก็วัดตรงนี้เนาะเขาไม่ได้วัดที่นิ้ว Oura เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า resilient นะวัดว่าจริงๆเราแบบสามารถปรับพฤติกรรมหรือปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้ดีขนาดไหน มันก็จะเป็นกราฟแบบนี้ของฉันเป็น exceptional เลิศปะ คือมันก็จะมี stage แบบนี้ ฉันอยู่อันบนสุดเลย ขิงก่อนได้ปะ มันจะมี limited adequate solid strong แล้วก็ exceptional เนาะซอก็จะอยู่ที่ระดับ exceptional เพราะว่านอนดี กินดี ออกกำลังกายตลอด recovery ดีนะคะ มันก็จะอยู่ใน stage นี้ แต่ถ้าวันไหนที่แบบมันก็จะมีช่วงที่แบบ drop ลงไป ช่วงไหนเนี่ย อันนี้ช่วง นี่ เป็นหลุมเลย เป็นหลุม ฉันก็อยู่ในโซน solid เพราะว่าอะไร ไปเดินโดโลไมต์นะคะ ไปเดินเขา ไป trekking ไป hiking แล้วก็บินข้ามทวีปไป time zone jet lag นอนไม่พอ กินไม่ดี มันก็เป็นหลุมเลย ก็สำหรับ Oura Ring อะค่ะ มันก็จะมีให้เราสามารถ record workout ได้ add activity ได้ add tag หรือว่า log meal เข้าไปได้ว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมี unguided session สำหรับทำให้เรา relax มันก็จะมี stress level measurement อยู่ว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณกำลังเข้าโหมดเครียดเยอะแล้วนะ ถ้าเครียดเยอะอุณหภูมิร่างกายสูงเนี่ย มันก็จะตั้งเตือนว่าแบบนั่งสมาธิซะหน่อยไหม แล้วมันก็จะมีแบบ unguided session ที่คุณสามารถทำได้แบบ 3 นาที 5 นาที ณ โมเมนต์นั้นได้เลยซอว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบ work ดีเหมือนกัน มันก็มีคนช่วยเตือนนะคะ
Period log เนาะ cycle ของประจำเดือนอะก็ Oura Ring ก็ accurate มากๆเหมือนกันว่าบอกว่าถ้าจะเป็นวันนี้ก็เป็นวันนี้ แล้วก็สิ่งที่เราชอบทาง Move แล้วก็ Oura Ring อะคือมันทำให้เราเข้าใจ cycle ของผู้หญิงมากขึ้น ว่าเราอยู่ใน stage ไหน ที่มันขึ้นๆลงๆอันนั้นก็คืออุณหภูมิร่างกายนะคะซึ่งมันเป็นไปตาม cycle เลยว่าเราอยู่ใน phasing ไหน มันก็จะร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้น หรืออุณหภูมิต่ำลงอันเนี้ยคือเป๊ะมากสำหรับ Oura Ring แล้วมันทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยเราอยู่ในช่วงไหนของ cycle ของเรา ไข่ตกเป็นประจำเดือนนู่นนี่นั่นอุณหภูมิเราควรจะเป็นยังไง mood เราจะสวิงประมาณไหน หรือว่าตอนนี้ร่างกายเรารับกับ strain ไม่ค่อยได้เยอะ recovery ยากนอนยากอย่างเงี้ยมันก็จะเตือนมันก็จะบอกว่า phasing มันเป็นแบบนี้นะ มันทำให้เราอะเข้าใจมากขึ้นว่า
โอเค ถ้าเป็นช่วงนี้เราควรจะออกกำลังกายแบบไหน หรือว่าช่วงไหนที่เราแบบ push limit ได้เลย เพราะว่าเป็นช่วงที่เราแบบมีแรงเยอะอะไรแบบนี้ เดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกที แต่ซอเห็นคนมาพูดเยอะแล้วว่า 4 stage ใน cycle ของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบกับร่างกายแล้วก็การออกกำลังกาย performance ของเรายังไงเนาะ ก็ถ้ามีใครอยากฟังก็เดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ถึงไหนละ มี sleep readiness score แล้วก็อ๋อ activity ที่เราบอกว่ามันก็ record ได้ รายชื่อออกกำลังกายของมันนะคะ ก็ค่อนข้างครบนะ มันมีแบบทุกอย่างอะจะนึกอะไรออก จะ fencing ฟันดาบ ski weight lifting running คือกีฬาแทบทุกประเภทก็สามารถ record ได้หมด หรือว่าจริงๆ ถ้าไม่มีก็ใส่ other ไปนะคะ มันก็ record ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ accurate มากขนาดเท่ากับนาฬิกาหรือ Whoop นะซอรู้สึกว่า เพราะว่ามันอยู่ที่นิ้วอะ มันก็จะมีความยากตรงที่แบบอย่างซอเล่นโยคะอย่างเงี้ย เอามือแบบ downward facing dog แล้วมือต้องวางอยู่ที่พื้นเนี่ยบางทีแหวนมันก็หมุนหลวมบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ record มันไม่ค่อย accurate เท่าไหร่ พูดข้อดีพูดฟีเจอร์ของเขาไปประมาณนึงแล้วเนาะ สิ่งที่ใช้มา1 ปีแล้วรู้สึกว่าเป็นข้อเสียละกัน เนื่องจากว่ามันเป็นแหวนทุกคน มันอยู่ที่มือของเรา อันแรกเลยอาจจะเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ล้างมือบ่อยมาก แล้วพอล้างมือซอก็ต้องทาโลชั่นอะเพราะว่ามือมันจะแห้งก็จะทา hand cream แล้วก็ต้องถอดมันออกมาทาครีม แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ ก็รู้สึกว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบมันไม่ได้วัดอะช่วงที่มันขาดหายไปเป็นท่อนๆ ก็เลยรู้สึกว่านี้ก็เป็นข้อเสียของมันอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบ Whoop มากกว่า เพราะว่า Whoop อะมันชาร์จบนข้อมือได้เลย คือ you ไม่ต้องถอดเลยก็ได้ ถ้า you ไม่อยากจะถอดอะนะ Whoop ซอก็จะถอดแค่ตอนทาโลชั่นเหมือนกัน แต่ว่าล้างมือมันบ่อยกว่าไงทุกคนวันๆหนึ่งเราล้างมือเป็นสิบสิบรอบนะ เราก็เลยต้องถอดแหวนบ่อย แล้วก็บางทีใส่แหวนนะคะ tracking มันชอบหลุด เนื่องจากบางทีวันไหนเราแบบนิ้วอ้วนบ้าง นิ้วผอมบ้าง หมุนบ้าง จับนู่นจับนี่บ้างอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่ามันหลุดบ่อย แล้วพอมันหลุดมันก็จะ lost track ไป แล้วบางทีเราไม่รู้เราไม่ได้ดูแอปพลิเคชันตลอดเวลานะ มันก็จะเตือนว่า เอ้ย เหมือนแหวนไม่ได้อยู่กับตัวนะ แต่ฉันใส่อยู่นะ แต่มันแค่ไม่ track so ว่านี่ก็เป็น flaw ของการใส่แหวน in general เลยแหละ หรือว่าบางทีมันอาจจะต้องใส่คับขึ้น แต่คับคนนี้ก็ไม่ไหวละอึดอัด
สำหรับคนที่อยากจะใส่ติดตัวตลอดเวลา หรืออยากจะวัดแบบโรคจิตโรคจิตอะนะ ก็ไปใส่ Whoop หรือใส่นาฬิกาที่ใช้ได้ทั้งวัน แหวนก็มีโอกาสหลุด tracking แต่ถามว่าข้อดีของมันก็คือ มันก็เป็น accessory อะทุกคน บางคนอะก็ชอบบอกว่าไม่สามารถใส่อะไรแบบนี้นอนได้ มันใหญ่เกินไป ตอนแรกซอก็คิดนะว่าใส่แหวนนอนอะมันจะรู้สึกประหลาดๆเพราะว่าเป็นคนนอนก็ไม่ชอบแบบใส่อะไรอย่างนี้เหมือนกัน แต่พอตอนแรกที่ใส่ก็แบบ เออ มันก็ actually โอเค ใส่นอนได้ ชิล ก็เลยงอกอี Whoop นี่มาก็หนักกว่าเดิมอีก ใหญ่กว่าเดิมอีก ใส่นอนได้เช่นกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบอะไรที่มันเป็น accessory เล็กๆ ไม่อยากจะใส่ที่ข้อมือ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับการ tracking ว่าจะต้องแบบ 24 ชั่วโมง 7 วัน ฉันจะต้องรู้ stat
ของฉันตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือเอาเป็นว่าไม่ได้โรคจิตแบบซอเนี่ย ก็ใส่แหวนได้ ซอว่ามันสวยดี แล้วก็เป็น accessory ที่แบบ เก๋ แล้วก็สามารถวัดอะไรเราได้ด้วย ก็รู้สึกว่า เออ มันก็เลิศอยู่นะคะ อยากรู้อะไรอีกไหม ราคาเนาะ โอเค แอบจดมาเหมือนกัน ราคาของ Gen 3 ซอหาไม่เจอแล้วนะ ซอซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่คิดว่าประมาณแบบ 10,000 ถึงไหมอะ ไม่รู้ แต่ว่าของ Gen 4 อะค่ะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นสีเงินสีดำเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 349 US ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ตัวแพงที่สุดจะเป็น Rose Gold อยู่ที่ 499 ถ้าสมมติว่าคูณ 40 ก็ประมาณ 20,000 ตัว Rose Gold แล้วก็ตัว Silver ก็จะอยู่ประมาณ 13,000 อะไรอย่างงี้ปะ แล้วก็มันก็มีค่า subscription ด้วย ก็เป็น prepaid นะคะ 12 เดือนล่วงหน้า 69.99 US ดอลลาร์ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ตั้งแต่ใช้ Oura มา มันก็ทำให้ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปเลย เพราะเมื่อเรารู้ว่าร่างกายเราเนี่ย มันตอบสนองยังไงกับการใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกิน การออกกำลังกาย การนอนเนี่ย มันทำให้เรามี awareness กับร่างกายเรามากขึ้น ว่า เฮ้ย ตอนนี้ร่างกายเราต้องการพักผ่อน ตอนนี้ร่างกายเราแบบ ไปต่อได้เลยลูกพี่ มันทำให้เหมือนเรารู้ จริงๆในเชิง statistic หรือในเชิงสถิติว่าแบบ เราเป็นยังไง ร่างกายเรารู้สึกยังไง นอกจากที่เราจะรู้สึกด้วย emotional แล้วอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้ performance หรือการออกกำลังกายของซอดีขึ้น แล้วก็รู้ว่าวันไหน push ได้ วันไหนต้องพัก และนอนเป็นยังไงเนาะ แต่สิ่งที่มันก็เป็น trap อย่างหนึ่งก็คือ ดิฉันก็จะแบบ หมกมุ่นกับมัน <laughs> หมกมุ่นกับตัวเลขประมาณนึงว่า เฮ้ยวันนี้สกอร์กูได้เท่าไหร่วะ นอนเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็พยายามจะ learning to not be stressed กับมันมากนักนะคะ ก็เอาอะไรที่มันแบบพอดีพอดี ถ้าสมมติร่างกายเรามันแบบ เอ้ย บอกว่า recovery score ต่ำมากเลยวันนี้ แต่ว่าจิตใจเรายัง feel แบบ เฮ้ย มันก็โอเคอะไรเงี้ย ก็อย่าไปให้ตัวเลขมันมากำหนดชะตาชีวิตจนเกินไปนะคะ ก็คิดว่าอะไรที่มันพอดีพอดี แต่ว่ารู้ stat รู้อะไรมากขึ้น มันก็ดีต่อสุขภาพองค์
รวมของเราดีเหมือนกัน วันนี้ก็เลยได้คำตอบไหมนะ ว่ามันต่างจาก Whoop ยังไงสำหรับคุณผู้ชมที่น่ารักคนนั้น แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ละกันว่าจะซื้อแหวนหรือจะซื้อข้อมือ ถามว่า verdict เลย แล้วแต่ชอบ และแล้วแต่ความ จิต หมกมุ่นของคุณว่าคุณอยากจะรู้แบบ accurate ขนาดไหน อยากรู้ stat ลึกลงไปขนาดไหน คือ Whoop stat จะลึกกว่า Oura stat จะไม่ได้ลึกขนาดนั้น แล้วก็ Oura ก็สวยดีเป็น accessory ส่วน Whoop ก็จะแบบใหญ่โตหน่อยใส่ก็จะรู้ว่ามันคืออะไรเลย แล้วก็แหวนเวลาออกกำลังกายก็จะมีแบบ หลุดบ้างอะไรบ้าง ส่วนอันนี้ก็เขาอยู่ตรงนี้ตลอดอยู่แล้ว เนาะก็แล้วแต่คนชอบ เพราะว่าจริงๆ ราคาก็ใกล้เคียงกัน แต่เหมือน Whoop จะ subscription fee ต่อเดือนหรือต่อปีเนี่ยจะแพงกว่านะคะ ก็ฝากไว้ ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ อย่าลืมนอนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆ ออกไปเจอแสงแดดบ้าง เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาพูดเรื่องความสำคัญของแสงอาทิตย์ ซึ่งมันสำคัญ กว่าที่เราคิดเยอะมากว่าทำไมวันวันหนึ่งเราควรออกไปเจอแสงอาทิตย์บ้าง ข้างนอกนะ ไม่ใช่แค่นั่งอยู่ใกล้หน้าต่าง นั่งอยู่ใกล้หน้าต่างก็เป็นประมาณนึง แต่มันต้องออกไปข้างนอก ก็ฝากไว้สำหรับ EP ถัดไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย